คุณผู้ชมเอาไปปรับใช้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเราพูดถึงบุคคลสำคัญต่างๆมากมาย
สวัสดีครับท่านสมาชิก
มันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว ฉะนั้นแล้วเรา
วันนี้วันที่ 11 ตุลา59 กงดีเคบางบอนก็ ฝากคุณโขงดีเคไปซ้อม.สิงห์บุรีครับ ก็อากาศก็ใช้ได้อากาศ ดีไม่ขี้เหร่ ครับปล่อย 7 โมงเช้า นกก็มาถึง53 7:53ครับ เดี๋ยวจะให้ชม ครับ ตอนนี้ก็มีนกปล่อยที่บ้านเกเรอยู่ตัว ช่วงนี้อากาศก็ยังไม่ลงตัว ครับ ลมก็ยังเป็นลมตะวันตก ตกเฉียงเหนือสลับกัน ลมตะวันออกก็ยังไม่มา ฝนก็ยังไม่หมด แล้วนี่กรมอุตุประกาศว่า 13 14 นี้จะกรุงเทพจะเจอฝนตกหนักอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะ เช้าๆ ไปได้ก็ต้องไปกัน ในพรุ่งนี้ว่าจะไปเปิดทางละ ชุดที่2มี3ชุด ครับตอนนี้นกก็ใกล้จะมาแล้ว วันนี้ซ้อมทั้งหมด14ตัว 14ตัวมาชุดเดียวกันเลย มาเป็นก้อนเดียวกัน11ตัว ตกฝูง3ตัว พอถึงบ่ายนี่ขึ้นมาดูก็ ครบกันแล้ว ครับตอนนี้ฝูงใกล้จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเห็นมันบินวนหน้ามาแล้วผ่านหัวมาแล้ว เนี่ย มาแล้วครับ ผ่านกรงแวบๆนี่ชุดเดียว11ตัว ครับ ลงมากินน้ำหิว ปีนี้นกน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะ ตามสายตา ตามความรู้สึก นี่ถ้าตอนขึ้นกรงใหม่ๆไม่เป็นโรคซะโอ้โหนกจะดีกว่านี้เยอะเลย นกดีๆตายไปหลายตัว น่าเสียดาย ครับ โอเคนะครับ